ไหน เป็นลูกปูนะผม เป็นลูกปูนะ
หา ปูเยอะก็
พี่พิมพ์เจอไหม
หาไม่เป็นอะ ให้เขาสอนอยู่อะ
นี่นะ วิธีชาวกะเหรี่ยงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะทุกคน ก็พี่พิมพ์ก็ได้ทำการทอดไข่แล้วนะครับผม PFC คือแบบไม่รู้ว่าไข่จะกินได้เปล่าไม่รู้นะทุก PFC เพราะผมดูแล้วก็น้ำมันน่าจะเยอะกว่าไข่นะ ผมสังเกตแล้ว
น้องนันดูนี่ กินได้
คนทอดก็ขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ แล้วก็หญิงสาวก็ไม่รู้มานั่งจ้องอะไรอยู่นะทุกคน ข้างหน้ากล้องผมอะ นี่นะ นี่ก็คือมาม่าใบผักกูดนะครับผม นี่นะ PFC ก็สวัสดีนะครับผม ก็สวัสดี PFC ทุกคนเลยนะครับผม ก็อยู่กับผม น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคน ก็สวัสดียามเช้ากันด้วยนะครับผม PFC ก็เช้าวันนี้ก็ได้อยู่ฝั่งพม่านะครับผม ก็เพิ่งตื่นจากความฝันนะครับผมทุกคน ก็เราก็เพิ่งนอนตื่นกันนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาประกอบอาหารนะครับผม แล้วก็ไปหาพวกปูแล้วก็พวกปลานะทุกคน เพื่อมาประกอบอาหารกันนะครับผม ก็หลังจากที่เราประกอบอาหารกันนะครับผม ก็เราก็จะพาหญิงสาวเดินทางกลับฝั่งไทยกันเลยนะครับผม ผมกับพี่พิมพ์แล้วก็พี่แฟรงค์แล้วก็หญิงเพชรนะครับผม เราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม เพื่อมารับตัวหญิงสาวกลับฝั่งพม่านะครับผม ก็ทุกคนครับ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ตื่นมาก็สดชื่นมากๆเลยนะ PFC เดี๋ยวจะให้พี่พิมพ์มาแนะนำตัวก่อนนะทุกคน
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์จากช่อง PIM พิมพ์นะคะ วันนี้เราก็ <coughs> เพิ่งตื่นกันนะคะ วันนี้น้องพิมพ์ก็จะมาประกอบอาหารให้พี่แฟรงค์ พี่เพชร น้องนัน แล้วก็เราจะให้น้องนันไปชวนหญิงสาวมาทานด้วยเนาะ
ใช่ครับผมทุกคน
พอเราทานเสร็จเนี่ย <coughs> เราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน เพราะเรามาแต่
เมื่อวาน
เมื่อวานตี 3 วันนี้เราก็พอเช้ามาเนี่ย เรารีบประกอบอาหารเราก็ต้องรีบกลับเลย เพราะเรามีธุระที่ต้องทำอีกเนาะ
ใช่ทุกคน
ยังไงก็พิมพ์ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผม PFC เดี๋ยวเอางี้เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขออนุญาตไปช่วยพี่พิมพ์เตรียมกับข้าวกันนะทุกคน เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลยครับผม ไป ไปครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเดินทาง ไปหาพี่พิมพ์กันเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้ผมเดินออกมาจากบ้านนานะพอเดินออกมาสูบอากาศนะครับผมแล้วก็จะได้ถ่าย วิวธรรมชาติให้พี่ๆได้ดูเนี่ยนะทุกคนว่าธรรมชาติยามเช้าแบบสวยมากเลยนะ FC ดู คือแบบค่อนข้างแบบดีเลยนะครับผมตื่นมาแบบ ผมเหมือนจะเป็นหวัดด้วยนะ FC เพราะอากาศที่นี่มันเปลี่ยนแปลงนะครับผม FC นี่นะ ไปดูว่าหญิงสาวตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะไม่รู้ว่าตอนนี้พี่พิมพ์ตื่นยังนะครับผม FC ก็เราเดินทาง มาตั้งแต่เช้าละ ทางก็ค่อนข้างแบบ ทุลักทุเลนะ PFC เพราะทางมัน พอฝนตกหนักมันก็จะเป็นทางน้ำไหลไปทางบ้านนานะครับผม FC นี่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศบ้านนาก็ค่อนข้างดีเลยอะบอกเลย นี่ครับพี่พิมพ์ก็ตื่นแล้วนะครับผม FC พี่พิมพ์เราก็ตื่นแล้วนะ นี่นะพี่พิมพ์ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับผมดู ที่นี้แบบอาจจะชื้นๆหน่อยนะเพราะฝนเพิ่งตกนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวตัว เออ
นี่นะ
น้องนันไปไหนมาเนี่ย
บายสุบอากาศยามเช้าพี่
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่เรากับใครกินพี่แฟรงก์กับพี่เพชรยังไม่ตื่นเลย
พี่แฟนยังไม่ตื่นเหรอ
เดี๋ยวเราไปนะ
นี่นะเดี๋ยวผมจะถ่ายอยู่ใต้ดูนะ คือแบบทุกคนดูตรงนี้มันเป็นบ่อนะพี่ บ่อแบบขุ่นมากเลยนะผม นี่นะ ตอนนี้ พี่พิมพ์ก็ไฟติดยัง
กำลังติดอยู่ เดี๋ยวเราจะทำ อาหารเช้า
โอเค
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็ จะกลับบ้านกันละ เพราะเราไม่อยู่ชายแดนเรามาแต่เมื่อวานละ
ใช่ เราทานข้าวเสร็จแล้วก็เราก็เดินทางกลับเลยใช่ไหม
ใช่
ไปทุกคนพี่พิมพ์ก็เดินไปนู่นละ ไม่รู้ว่าเดินไปหาหญิงสาวหรือเปล่านะ พี่พิมพ์ไม่ได้นั่นน่ะ
พี่สาว
อ๋อ
น้ำเดี๋ยวเราทำกับข้าวแล้วเลยชวนพี่สาวกินด้วยได้ป่ะ
อ๋อ พี่พิมพ์บอกจะทำกับข้าวให้หญิงสาวกินนะ
เดี๋ยวบอกว่าน้องนานชวน
แล้วหญิงสาวทำอะไรนั่นน่ะ
ไม่จะหาหมู
หญิงสาวทำอะไรครับ นำมาแล้ว หญิงสาวตื่นแต่เช้ามากเลยนะ PFC นี่นะ หญิงสาวตื่นมาหาปูนะผม เพราะน้ำแบบขึ้นสูงมากเลยนะผม ฝั่งชายแดนก็จะประมาณนี้นะ
ดีแค่
ไหนนะ
อุ้ยน้องนายเขาให้ปูด้วยอ่ะ
ไหนไหนไปดูปูกันดีกว่า PFC นะ
ดีเลยจะเอาไปทำแกง
PFC ไหน เป็นลูกปูนะผม
ก็แบบปอกแขนนะ
เป็นลูกปูนะ
ปูเยอะก็
หา
ปูเยอะก็
ไม่ใช่วะ
พี่พิมพ์เจอไหม
ถ้าไม่เป็นอ่ะให้เขาสอนอยู่อ่ะ
นี่นะ วิธี ชาวกะเหรี่ยงนะครับผม
มาปอกข้อมา
ก็จะประมาณนี้นะ
มาปอนเลยดูดูเลยจะคิด
เราจะเจอปูกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
แต่
หาหญิงสาว
ที่อยู่
พี่พิมพ์ในหน้าก็ในหน้าแล้วพี่ เดี๋ยวหลังจากหญิงสาวกลับเมืองไทยก็พี่ก็สอนพูดไทยเลย
เออ
พี่ก็แบบ สามารถสอนอะไรหญิงสาวได้หลายอย่างเลย
อี
ไหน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 หญิงสาวบอกเจอปูจ้ะไหนไหน
นี่เนาะ
พี่สาวเขาหาปูเก่งอ่ะพี่หาไม่เป็นเลย
นี่นะมันเป็นปูตัวเล็กนะครับผม PFC ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำแกงนะ
ปูตัวเล็ก ทำน้ำพริกอร่อย
คือแบบดูน้ำขุ่นมากเลยนะผม น้ำขุ่นมากๆเลย
ทำน้ำพริกอร่อย
นี่ไม่
เมื่อวานนี้
ไหนปูเยอะไหมพี่พิมพ์ไหน
น้องนันเมื่อวานนี้น้องพิมพ์กับ พี่เพชรไปหาแกเนี่ยแกไม่คุ้นชินไงแกก็เลยแบบ ไม่เข้าใกล้แต่วันนี้มากับน้องนันไง เขาก็เลยดูแบบคุยหน่อย เมื่อวานนี้
ไหน ลูกปูนะนี่นะทุกคนเป็นลูกปูนะ ก็จะเอาไปทำ น้ำพริกใช่ไหม
ใช่อย่าดราม่านะเพราะว่าเราอยู่ในป่าในเขาเราก็
ต้องกินแบบนี้
ใช่
แบบธรรมชาติที่นี่แบบโอ้โหทุกคนดูหมอกเต็มไปหมดเลยนะ คือแบบบรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะผม
นี่คุณพ่อนี่ก็
FC ไฟแช็กตกหรือเปล่าเนี่ย ไปไหน เราไปทำกับข้าวกันเลยดีกว่าพี่พิมพ์
ไปนึงไปเชื่อเนี่ยครับยิงข้าวพามาดูตรงนี้
เดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีกไกลนะพี่ เออนอนเลยพี่แล่ กี่พ่อมีซิลิผมบอกกับยิงแต่ว่ากลับไปทำ แกงได้แล้วนะครับผมก่อนที่ ฝนจะตกนะครับผม
อืม
มีไหม
หาไม่เป็นอ่ะ
ไหนจุดนี้นะยิงเสาก็จะหา
น้องนานลองทดสอบหาดิ
ไม่ผมหาไม่เจอหรอก
พี่จีนี่ออก
โอ้ก็
อ๋อพี่จีนี่ออก
นี่เหรอ
เจอไหมพี่พิมพ์
คือเขาบอกว่าน้ำแบบนี้ดูไม่มี ไม่รู้ว่าน้องพี่หาไม่เป็นอ่ะ
บ้า บ้านเลยเลยพี่ เลยที่ได้ให้ที่ถึงเนาะโอ้ย
เหมือนน้ำมากั้นอะไรอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวขึ้นไปดูกระต๊อบหญิงสาวกันนะพี่พิม
โอ้โอ้โอ้เดบัญโย โอ้เดบัญโยเป็นยังไงนี่
ฮะ
โอ้เดบัญโยเป็นยังไงนี่
เร็วกว่าอยู่
โอ้ยโน่มาเป็นที่
เดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปดูกระต๊อบหญิงสาวกันนะก็ ไม่ได้มานานนะผม FC นะครับผม FC กระต๊อบก็มีน้าชายอยู่นะ FC น้าชายกำลังดูอะไรอยู่ผมไม่รู้นะผม ไปเราไปทำแกงกันดีกว่าพี่พิมพ์ไป ไปครับผมเดี๋ยวเราไปทำแกงกันดีกว่านี่นะครับหลังจากที่เราหาปูหาปลากลับมานะครับผมก็หญิงสาวก็ได้มาทำการก่อไฟนะเพื่อเตรียมกับข้าวก็เราก็จะนั่งกินเสร็จพอกินเสร็จเราก็จะเดินทางกลับฝั่งไทยกันเลยนะผม PFC เดี๋ยวไปตอนที่เราทำแกงกันเลยนะผมไป นี่นะทุกคนก็พี่พิมพ์ก็ได้ ทำการทอดไข่แล้วนะครับผม PFC คือแบบไม่รู้ว่าไข่จะกินได้เปล่าไม่รู้นะทุก PFC เพราะผมดูก็น้ำมันได้เยอะๆก็ไข่นะ ผมสังเกตแล้ว
เยอะใครที่ไหนน้องนันดูนี่กินได้
นี่นะ คนทอดก็ขี้เละขี้เละนะครับ แล้วก็ยิงเสาก็ไม่รู้มานั่งจ้องอะไรอยู่นะทุกคนข้างหน้ากล้องผม <coughs> ตอนนี้ไข่ก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะ FC ก็เริ่มจะกินได้ละ ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะ ผมคิดว่าวันนี้ผมจะไม่ได้กินไข่นะครับผมกลัวว่าจะกินไข่เละนะ พอดูคนทอดก็ขี้เละขี้เละนะ FC อ้วนๆเลยนะ แล้วก็ยิงเสาก็ไม่รู้เล่นอะไรอยู่นะ FC คือแบบ มันเด็กไปด้วยนะ ผมก็โตแล้วนะครับผมแต่ผมไม่เล่นอะไรแบบนี้นะแต่ยิงเสายังเด็กอยู่นะ
น้องนันดูนี่
นี่นะไข่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับผม เย็ดเย็ดเย็ด
นี่ก็เลยคือตัดเอาชัว
เออ ยิงสาวว่าจะไปหาผัก
ก็ยิงเสาบอกว่าจะไปหาผักก่อนนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ไข่ก็เริ่มสุกแล้ว ยิงสาวไปไหนนั่นน่ะ อ๋อยิงสาวไปหาเก็บผัก
น้องนันไปดูดิตามไปดูดิ
ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจตามไป ทุกคนดูจากไข่เป็นรูปเป็นร่างนะตอนนี้ก็ ไม่รู้เป็นไข่เละหรือเปล่าตอนนี้ผมได้กินไข่แล้วก็ผมก็หิวข้าวเลยนะ หิวข้าวแต่เช้าเลย ไปตอนนี้ไข่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตอนที่ เราทำกับข้าวเสร็จแล้วก็นั่งทานข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับเลยนะเมนูต่อไปนะครับผมก็คือ น้ำพริกนะผมน้ำพริกนะผมเป็นน้ำพริกปูนะ PFC น้ำพริกปูนะ ใส่ปูแล้วก็ใส่ มะขามเปียกไปหน่อยนะ PFC แล้วก็มีทั้ง มันเป็นลูกปูนะ PFC แต่ผมไม่สามารถถ่ายได้ดูได้นะเพราะมันเป็นลูกปูจริงๆนะ ไปทุกคนไปตอนที่เรา กำลังทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ทานข้าวกันเลยนะผมไป
ตอนนี้นะคะน้องนันก็อยากจะลองปรุงอาหารนะคะ ทุกคน
พี่มันจะหกไหมเนี่ย
ดูนู่นยิงสาวเขาไปหาผักมา
โอ้หอมมากเลย
ได้เยอะเลย
น่ากินมากกินข้าวกันเลยไหมพี่
เดี๋ยวกินผักกับน้ำพริกนี่แหละ
ไหนผัก
นี่
Litt da.
ผักเยอะเลย
เอายิงสาวไปหาเก็บผักมาแล้ว
อืม
ใช่เดี๋ยวจะกินกับน้ำพริกนี่แหละ
โอเค
ดูอ่ะ
ใกล้สุกแล้ว
ฮะ
ดู
มึงสต็อปยัง
เนี่ยค่ะเราก็ ทำแกง มาม่าใส่ผักกูดนะคะ มันเป็นแกงออกเผ็ดๆหน่อยนะคะเราทำแกงเพิ่มนะคะ เราจะได้กินน้ำพริก แล้วก็ไข่ทอดแล้วก็แกง ทุกคนดู เดี๋ยวเรามารอชมตอนที่สุกกันเลยนะคะ
นี่นะผมมาม่าก็เสร็จแล้วนะผมตอนนี้มีน้องไก่ออกมาดูนะ น้องไก่เหมือนจะหิวไปด้วยนะผมว่าน้องไก่ไม่น่าหิวหรอก ผมอาจจะหิวแทนนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวไปตอนที่เรา ทานข้าวกันเลยนะทุกคนทานข้าวเสร็จเลยนะผมไป ก็นี่นะผมทุกคนก็เราก็ได้ทำกับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปนั่งทานข้าวกันเลยนะเดี๋ยวเราจะไปนั่งแบบ สไตล์บ้านๆบ้านๆเลยนะครับผมไป ก็นี่นะผมก็เริ่มทานข้าวกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ ผมก็จะขออนุญาตขึ้นไปทานข้าวกันนะ นี่นะนี่ก็คือ มาม่าใส่ผักกูดนะครับผม นี่นะเพจสิ ก็เราก็ต้องตัก น้อยๆนะ
หมูยังอร่อยน้องนะ
เอาน้ำใช่ไหม ก่อนนี้นะผมก็เราก็ได้ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ใครชอบก็ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชม หลังจากที่หญิงสาวกลับเมืองไทย แล้วก็เราก็จะสอนหญิงสาวพูดไทยกันเลยนะผม ไป เรากลับกันเลยดีกว่า ไป